สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะกลับมาพบกับผม kimojung อีกแล้วนะครับ ก็ใกล้จะจบซีซั่นกันเข้าไปทุกทีนะฮะแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่ 17 แล้วนะฮะเจอกิลแอดออฟอีกแล้วครับ โอ้มันจะดวงสมพงษ์อะไรกันนักหนานะฮะเจอกันรอบที่ 2 ในรอบ 2 อาทิตย์นะครับ ก็สำหรับตอนนี้โอกาสติด top 10 เนี่ยน้อยแล้วนะฮะก็คือชนะ 2 นัดรวดสุดท้ายนะฮะแล้วก็ต้องแต้มสูงๆนะ แต่ที่ดูทรงคือแต้มยังไม่สูงเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราไปเช็ค skill กันก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะหวดเลยนะครับ ก็ในกิลหวดกันครบแล้วนะขาดผมคนเดียวนะครับ ก็น่าจะขาดไปแล้วนะฮะกิลแอดออฟตี25คนแต่ว่ายังไม่ได้ตีครบ2ครั้งทุกคนนะฮะแต่ประเมินว่าน่าจะจบไม่เกิน50กว่าๆ50นิดๆนะฮะดังนั้นน่าจะขาดแล้วนะครับ ผมเหลือตี2ทีนะฮะก็เป้าหมาย4เหรียญขึ้นไปนะฮะ เนี่ยฮะหลังๆเขาก็เริ่มเจาะไม่เข้าแล้วเหมือนกันนะฮะ งั้นเอางี้ บ้านที่ผมจะต้องตีจะมีเบอร์17นะฮะ ซึ่งผมจะได้ เปิดก่อนแล้วก็ออก skill ก่อนนะครับ อันนี้ครับผมบ้านแรกนะฮะมีเจฟนะฮะ บ้านที่2เนี่ยจะเป็นการล้างแค้นให้คุณมิลินนะฮะ เบอร์24นะคุณมิลินบอกว่าออก skill ไม่ดีก็เลยแพ้นะเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะโดนแบบเขาว่าหรือเปล่านะฮะก็มี17กับ24นะครับ ลองบ้านนี้ก่อนนะครับผมโอเค ไปลุย ขอบ้านละ2เหรียญก็พอใจนะฮะ ถ้าได้นะฮะ เอาละครับ ตื่นเต้นนิดๆนะฮะ ออกก่อนนะโดนจูจีนไม่เกี่ยวโดนโป้กินได้1ครั้งครับโอ้โหเอสเอา skill เดี่ยวเพื่อ โอเคฮะโดนยูจีนครับอย่างน้อยเราไม่โดนเพิ่ม cooldown นะโป้เร่ง turn มาครับ โอเคฮะเอสบล็อกได้ครับยังไม่เป็นไรฮะ ยังไม่เหลือ1นะฮะ โอ้โหเหลือ1จนได้ครับ3ตัวครับ เอสเขาเหลือ1นะฮะ โดนเร่ง turn กลับอีกรอบครับ ยูจีนล่วงทั้งคู่ครับตอนนี้ ขอท่ามู โป้ทะลุ buff 4เป้าครับ เจฟล่วงไหมโอ้โหเจฟไม่ล่วงว่ะ จะเป็นปัญหาได้นะครับถ้าเจฟไม่ล่วงเนี่ย โอ้มาทะลุ buff ครับโอ้โหแบ็คโรสตายด้วยครับ งานเข้าแล้วฮะ จะไข่โชว์อีกหรือไม่ครับวันนี้ฮะ โป้โดนเจฟสะท้อนครับหมิงหมิงจะเก็บได้หมดไหมฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะหมิงเหลือ2 skill นะครับ โอเคฮะหมิงบล็อกได้ครับหมิงออกช็อตไหม ติดไหม ติดเถอะ2ตัว เย็ดแค่ทำได้นะฮะหมิง โป้เหลืออีก1ครั้งครับโหอย่างนี้ต้องออก speed ขออีก2ดอก เฮ้ย เอ้ย โอ้โหโวยวายไปหน่อยนะฮะหมิงหมิงโชว์ครับแมตช์นี้ฮะ เราได้2เหรียญด้วยนะเพราะทันเวลานะครับ คือตามทรงที่ออก skill มามันผมต้องแพ้ไปแล้วนะ แพ้ไปประมาณ 80% แล้วอะแต่เมื่อกี้แบบหมิงหมิงเป๊ะมากฮะ เหลือหมิงหมิงตัวเดียวที่ยังไม่ได้ออก skill แล้วก็รอดด้วยนะฮะ แล้วก็ยิงฟรี3ทีนะฮะ ไปต่อกันบ้าน24ครับ โอ้ยดวงมาครับใจมาครับ ดูว่าจะได้ไหมฮะ วันนี้ก็ส่งท้าย skill 85นะฮะ พรุ่งนี้ผมเวล90แล้วก็ จะจ่ายบี้เปิด skill 110นะฮะ เดี๋ยวมีคลิป arena มาให้ดูกันนะฮะ จิ้มไปฮะ โปเล็ง turn ครับ โอ้ยอย่างนี้สบายครับ ติดสถานะได้ทุกตัวแล้ว ยกเว้นโป้ตรงข้ามนะฮะ เพราะว่าเราเร่ง turn สไปไปแล้วโดนช็อตว่ะ โดนเพิ่ม cooldown ว่ะ มาเป็นชุดฮะ เอาละครับ เอาตัวรอดยังไงฮะ30วินี้ครับ30วินี้เราจะเอาตัวรอดยังไง น่าจะโดนอีก2 skill หรือเปล่า โอเคยังไม่ร่วงฮะ ด้วยความถึกของเพชรเรานะฮะ โอเคลงโป้ฮะ โชคดีมากครับ ตาผมบ้างฮะ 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 โอ้ยแบ็คโรดโดนฮะ โป้เหมือน buff สไปยังอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เร่งไม่โดนโป้นะโอ้โดนเร่งกลับครับ ไม่เป็นไรฮะ ยังไม่เข้าครับ อย่ามาวิ่งมาฟรีแล้วกัน ยิงไป เอาไปหนึ่งครั้ง โอ้เอสไปฟันฮะ ขอ skill อื่นได้ไหมอะ กับคลิปแล้วฮะโป้ เวลายังพออยู่นะฮะ ถ้าทำได้นะฮะ การค้างครั้งสุดท้ายของโป้ฮะ เรียบร้อยครับ การค้างหมดแล้วนะฮะ ตรงข้ามนะฮะ อยู่ที่เราทำได้หรือเปล่านะฮะ โอเคฮะ น่าจะตายหรือเปล่าเอสยังอยู่น่าจะตายฮะ เรียบร้อยฮะ3เหรียญ โอ้ยจากเมื่อกี้เกือบจะโดนจิกแล้วนะ แต่ว่าจังหวะหมิงโชว์ฮะ วันนี้ต้องให้หมิงจริงๆนะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับ จบไปนะฮะ ก็ได้มา5เหรียญนะครับ แมตช์นี้น่าจะชัวร์แล้วนะฮะ63นะฮะ ตอนนี้นะฮะ ก็น่าจะชนะแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่วอหน้านะ ก็จะเป็นแมตช์ที่18แมตช์สุดท้ายนะฮะ บทสรุปของทั้งซีซั่นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป้าตอนแรกก่อนเปิดซีซั่นก็คือรักษาอันดับ10ให้ได้นะ แต่ดูแล้วยากแล้วคะแนนมันต่ำนะฮะ ด้วย wristband ด้วยอะไร แล้วก็จังหวะการเปิด skill ที่ทางกิลเราทำงานค่อนข้างช้าไปนิดนึงนะ ก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นในซีซั่นหน้าแล้วกันนะครับ ก็คงลุ้นสักติด top 20 ก็ได้นะ ก็คือชนะนะสุดท้ายอ่ะ แล้วผลลัพธ์จะออกมายังไงก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนในกิลด์ทำมาเต็มที่แล้วนะ ก็คือคลิปนอกจากผมจะ พูดให้ขี้โม้ให้ทุกคนฟังแล้วเนี่ย ผมยังให้ในกิลด์ฟังด้วยนะครับ ยังไงฝากขอบคุณสมาชิกในกิลด์ไว้ณที่นี้นะฮะ แล้วก็มีข่าวประกาศนะครับสำหรับใครที่แบบว่าสนใจจะเข้าร่วมงานกิลด์ Excalibur นะฮะ ก็ขอเป็นArena 4,900 เยอะไปป่ะ ถ้าน้อยกว่านี้หย่อนๆหน่อยก็มาคุยกันนะฮะ เช็คชื่อตีภาษาได้ทุกวันนะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มไลน์ได้นะฮะ แล้วก็รักกิลด์วอร์นะฮะ แล้วก็สนุกกับเกมนี้นะฮะ สนใจพัฒนาตัวเองนะฮะ ติดต่อได้ที่ inbox แฟนเพจอยู่ด้านล่างนะฮะ ใครยังไม่ไลค์ไปไลค์ได้นะฮะ แล้วก็ ส่งข้อมูลนะฮะ คุณสมบัติของคุณไปนะฮะ รับไม่ได้ไม่โกรธกันนะ เพราะว่ามันเป็นส่วนรวมนะครับ ถ้าคุณสมบัติตรงนะฮะ แล้วเรามีเคมีตรงกัน เดี๋ยวจะได้ร่วมงานกันนะฮะ ตอนนี้ว่าง1ตำแหน่งนะฮะ ก็คลิปนี้ลากันไปเท่านี้แล้วกันนะฮะ กับชัยชนะของ Excalibur นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ